สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีผู้ชมนะครับผม วันนี้พามาชมวัตถุมงคลที่วัดนางสาวนะครับผม ไม่ใช่ของทางวัดนะครับผมแต่เป็น พี่เพิ่นมาปล่อยอยู่ในวัดนะครับผม อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผม แล้วก็มีพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับผมมีหลายเลยนะครับ เพื่อนๆแวะมาชมกันได้นะครับผมตามแผงนะครับผม มีเหรียญที่เลี่ยมกรอบแล้วนะครับผมพร้อมใช้นะครับผม ก็มาดูเองนะครับผมจะแท้หรือไม่แท้ต้องมาดูเองนะครับผม ผมก็ไม่การันตีว่าจะเป็นแท้หรือไม่แท้นะครับผม วันนี้เอามาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผมเป็นวัตถุมงคลนะครับผมหลายเกจิเลยนะครับผม ราคาก็ไม่แรงนะครับผมหลักร้อยนะครับผม200-300นะครับผม ก็มาเลือกเช่าบูชากันได้นะครับผมตามกำลังศรัทธานะครับผมศรัทธามีบารมีเกิดนะครับผม นี่ครับผม สวยนะครับผม จะเป็นหลวงพ่อรวยหลวง พ่อเงินก็มีนะครับผมแล้วก็จะมี ขุนแผนด้วยนะครับผม